สวัสดีครับ ผมช่างกรนะครับ จาก BOY auto car นะครับ ครับผมอันนี้เนาะก็คลิปนี้นะครับ เราตามมาดูนะครับ มาเช็ค ตู้แอร์รั่วครับเนาะตู้แอร์รั่วครับรถ คันนี้เนาะก็ลูกค้าเข้ามาด้วยอาการนะครับ ให้เช็ครั่วนะครับ นะครับนี่คือนะจะเป็น มิซูนะครับมิซูไททันพลัสนะครับ นี่ครับต้องรื้อประมาณนี้นะครับ เห็นไหมนะรื้อประมาณนี้เลยรื้อหมดเลยนะครับ โอเคนะครับเราไปดูฝั่งโน้นกันนะครับ ครับก่อนที่เราจะรื้อตู้นะครับ ทางเราจะเช็ครั่วก่อนนะครับเช็ครั่วก่อน เช็คเฉพาะตู้ใบเดียวก่อนนะครับ เช็คตู้ใบเดียวแล้วนะครับ ก็แรงดันมันยังถอยอยู่นะครับ แล้วเราก็เลย ต้องตัด ก็สรุปว่าตู้รั่วนะครับ เราก็เลยตัดสินใจ นะฮะ ต้องถอดตู้ฮะประมาณแบบนี้เลยนะครับเนี่ยฮะรื้อแบบนี้เลยครับรื้อหมดเลยครับนะฮะ ทุกชิ้นส่วนนะครับอันนี้คือคอนโซลนะครับ นี่คือคอนโซลเนาะ นี่ครับเห็นไหมครับรื้อจนเกลี้ยงเลยโล่งเลยนะครับนั่นคือตู้แอร์อยู่ตรงกลางนี้นะครับ นี่ครับในการที่รื้อแอร์นะครับรื้อตู้แอร์นะครับ ก็ต้องรื้อประมาณนี้เนาะหนึ่งต้องรื้อคอนโซลประกอบคอนโซลกลับนะครับ แล้วก็ต้องเน้นระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับ เพื่อที่ว่า ไม่ให้ไฟโชว์เนาะ โอเคนะครับก็คือ อันนี้คือขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนการเช็คเนาะเราต้องรู้ให้ชัวร์ไปเลยนะครับว่า ตู้แอร์นี้ รั่ว ชัวร์ 100% หรือไม่นะครับเห็นไหมครับโอ้โหรั่วอย่างแรงเลยนะครับรั่วอย่างแรงเลย นะครับ แต่มันไม่มีเสียงนะไม่ฟ้องด้วยเสียงนะครับ ตอนที่เช็คไม่ฟ้องด้วยเสียง แต่ผมพอ เอามาลงใน หัดแรงดันแล้วก็มาแช่น้ำเนี่ยโอ้โหฟองแบบ แรงมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็คือต้องขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ช่วย กดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยติดตามแล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็ กด Subscribe นะครับร้าน ล้างแอร์รถยนต์หรือ BOY auto car นะครับ อยู่ที่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะครับบิ๊กซีที่ติดเลยจากเกษมบัณฑิตมาหน่อยนะครับ ก็ทางร้านเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีนะครับ ก็ เลย SCG Home มานะครับ นิดนึงนะครับ ร้านเราจะอยู่หลังป้ายรถเมล์นะครับยังไงก็คือถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ เติมน้ำยาแอร์บ่อยๆนะครับ หาจุดรั่วไม่เจอนะครับ เข้ามาที่ร้านเรานะครับ ร้านเราหาเจอ ทุกคันเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝาก คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ